สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาทำอาหารเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของกระดานวันนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ส่งนะครับ เดี๋ยวไปส่งพร้อมกัน เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมขอทำอาหารไปด้วยเลยละกันเนาะ สลับกับการที่ส่งของนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อของมาส่งกัน ทำสองอย่างพร้อมกันไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็เอ่อผมจะรับ Energy อีกทีหนึ่งช่วงประมาณสักอีก อีกสามชั่วโมง เกือบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะได้อีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้แล้วก็พอละ วันนี้จะได้ประมาณสามรอบนะครับ ใครได้สี่รอบนี่ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ก็คงเป็น อาจจะต้องตั้งเวลานะ ผมว่าต้องตั้งเวลา อาจจะรับทุกๆหกชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง เอ่อ เรา control ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้มาแบบอยู่หน้าจอทั้งวันนะครับ จะเล่นค่อนข้างลำบากเลย ที่จะให้เก็บสี่รอบนะครับ โอเคเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ราคา วี ไอ พี นะครับ ผมแวะไปดูนิดนึง ขึ้นอีกแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู นี่ ตอนนี้นะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ต่อ สาม เดือนนะครับ ถือว่าขึ้นมาจากเดิมนะครับ จากมีอยู่ อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ราคามันจะไปอยู่แถวๆประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ ตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนะครับ เอ่อ เรื่องของตลาดนะครับ คริปโตเคอเรนซีก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ ช่วงนี้นะ เดี๋ยวมีบางวันลงไปเยอะบ้างนะครับ บางวันก็ขึ้นสูงบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในกรอบเนาะนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบนะครับ แต่ผมไม่ได้ดูทุกเหรียญหรอกนะ ผมจะดูแค่เหรียญใหญ่ๆ อย่างเช่น เอ่อ Bitcoin นะครับ แล้วก็เนี่ย อ่ะ อย่างตัวเกม Pixel เองนะครับ เหรียญ Pixel แล้วก็จะมีเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ เหรียญ Ethereum อะไรเงี้ย ก็ดูสลับกันไปบ้างนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอซื้อของก่อนละกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้าว ยี่สิบห้า ซื้อไม่ทัน <laughs> โอเคครับ ได้ละ แล้วก็อันนี้ Blueberry Jam ห้า ชิ้น แล้วก็ แซป ห้า ชิ้น ถัดไปก็เป็น โอ้ อันนี้ยังไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ นี่ดึงยากครับ อืม โอเค ได้ละ บัตเตอร์เบอร์รี่ อีก ห้า ชิ้น แล้วก็ เครบิก นะครับ อันนี้ผมจะส่งหมดไหมเนี่ย ส่งเฉพาะอันนี้พอละนะครับ อันนี้ไม่คงไม่ส่งนะครับ เอาแค่ประมาณนี้พอก่อน แล้วเดี๋ยวรอเลเวลอีกสักหน่อยหนึ่งน่าจะ น่าจะโอเคอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปที่บ้านของเรานะครับ รอเลเวลของตัว skill ทางด้าน cooking นะครับ ตัวนี้ตอนนี้ สามสิบเก้า นะครับ ขอให้ สี่สิบสอง เร็วๆนะครับ ก็น่าจะเก็บเหรียญได้พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้รีกระดานตอนนั้น หวังว่าน่าจะได้เยอะนะครับ น่าจะได้เยอะ โอเค ส่งไปก่อนละกันเดี๋ยวถึงเวลานั้นนะครับ คงต้องมาวางแผนด้วยละครับ ว่าจะเล่นสายเดียวยาวๆไปเลยไหม หรือว่าเราแบ่งกระจายไปสายอื่นด้วย เพื่อทำให้เหรียญมีโอกาสที่เหรียญ Pixel จะออกมาครั้งหนึ่งเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยววางแผนอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยที่คิดไว้ก็คงจะเป็นสายเดียวไปเลยนะครับ คือเนื่องจากราคาของตัวอาหารเองเนี่ยมันก็ราคาดีด้วย เฮ้ย แต่ตอนนี้ราคาลงมาเยอะแล้วนะ อย่างอาหารที่ผมทำเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นว่าผมเน้นเลเวลอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าราคาอาหารลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ ไอตัว เอ่อ Clover Fruit Pie เนี่ยนะครับ จาก หกร้อย กว่าลงมาตอนนี้เหลือ สี่ร้อย กว่านะที่ผมขายไปล่าสุดนะครับ ถือว่าราคาลงไปเยอะมากๆ อ่ะ เดี๋ยวขอแอบเข้าไปดูตรงนี้หน่อย Cooking แล้วก็ไปดูที่ ปึ๊บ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  นี่ตัวนี้เหลือ สี่ร้อยยี่สิบสี่ แล้วเผลอๆอาจจะหลุด สี่ร้อย ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาต่ำลงนะครับ เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตัวนี้กำไรเห็นไหมเหลือ เก้าสิบสาม นะครับ ถือว่าลดลงไปค่อนข้างน่าใจหายเหมือนกันนะ รีมาใหม่ละ ก็ยังไม่มีเหรียญ Pixel ออกนะ ยังไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปซื้อของมาส่งอีกนะครับ ผมขอดูจำนวนไวน์ก่อน สิบเก้า ขวด โอเค เดี๋ยวคืนนี้นะครับ น่าจะรีได้หลายรอบอยู่นะครับ ก็จะเอาไวน์เนี่ยมาทำ เอ่อ มากินนะครับ เพื่อจะไปทำอาหารนะครับ แต่ผมขอดูอันนี้ก่อน คุ้มไหมอะ ตอนเนี้ย ตอนนี้กำไรมันอยู่ที่ หก กว่าๆนะครับ ต่อ Energy นะ ผมไปเทียบที่ Energy ตอนนี้ โอ้โห เอ่อ กัมคินไวน์อยู่ที่ ห้า กว่าๆ อืม คือจริงๆซื้อมาค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่าราคามันตกเหลือพันกว่าๆ พันต้นๆเอง ถือว่าคุ้มมากเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงราคาตกเนาะ ของหลายๆอย่าง แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่ายังไงอีกนะครับ Potato Fruit สิบชิ้นนะครับ แผ่นไม้ ห้าชิ้น บัตเตอร์เบอร์รี่ ห้าชิ้น Potato Hash ห้าชิ้นนะครับ Orange Pumpkin Pie ห้าชิ้น อืม ทำไมหน่วง เหมือนมันหน่วงๆ โอเค อันนี้ผมออโต้เลยแล้วกัน เพราะว่าสุดท้ายละเนี่ย เอาใหม่ สิบชิ้นครับ โอเคครับ กลับไปที่บ้านของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง รอบนี้จะได้ไหมเอ่ยอันนี้ผมก็ส่งด้วยใช่ไหม สิบชิ้น โอเค ไป อันไหนแพงเกินก็ไม่ส่งนะครับ สิบหก ออเดอร์แล้วครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะออกตอนออเดอร์ที่เท่าไหร่ หรืออาจจะไม่ออกเลยหรือเปล่า ช่วงนี้ออกยากอยู่ด้วยเดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปดูในตารางครับว่าช่วงนี้ทำอะไรดี แต่ว่าราคามันลงนะ ออกไหม ไม่ออกเลยครับ โอเค อ่ะ ไปดูตรงนี้กันดีกว่า ทำอะไรดี อือหือ ทางด้านงานไม้นี่ ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเลย อ่ะ มาดูงานโลหะกันบ้าง โลหะก็พอกันเลยครับ ไม่ได้ดีกว่ากันเท่าไหร่นะ มาดูงานหินกันบ้างครับ งานหินเนี่ยพยายามจะดูว่าไหนน่าสนใจนะครับ จริงๆผมเน้นตัวนี้เนี่ย เน้นเน้นช่องนี้เป็นหลักนะครับ เพราะว่า Profit ต่อ Energy คือ คือในที่นี้ผมกำลังจะดูว่าถ้ากิน Energy แล้วมาวนลูปนะครับ มาวนทำอะ ทำ ทำธุรกิจทางด้านอื่นๆเนี่ยนะครับ อันไหนที่มันคุ้มนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า Y เนี่ย ผม ผมพยายามจะใช้ตัวอ้างอิงเป็นหลักก็คือตัว เอ่อ Pumpkin Y นะครับ ตัวนั้น เอ่อ มันอยู่ที่ประมาณ ห้า กว่าๆเกือบ หก ผมตีว่าประมาณสัก หก ละกันนะครับ ก็พยายามจะหาอะไรที่มัน ที่มันเกิน หก ขึ้นไปนะครับ จะคุ้มสุด เท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นทางด้าน ทางด้าน อันนี้ทางด้านหินเนาะ ทางด้านหินถ้าดูจากช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ ไม่มีเกิน หก เลยนะครับ เพราะนั้นกินไปแล้วทำเนี่ยขาดทุนเปล่าๆนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าพูดถึงว่าไม่ได้สนการกินไวน์แล้วมาทำอ่ะ จริงๆเราไม่ต้องสนช่องนี้ก็ได้นะ เราก็ดูว่าเออช่องไหนที่ อ่ะ เราดูช่อง ช่อง ช่องนี้เป็นหลักก็ได้ ช่อง Profit คือทำแล้วมันไม่ขาดทุนน่ะ ทำแล้วมันไม่ ไม่ติดลบ ไม่สีแดงก็โอเค ก็ทำไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจ Energy คือบางคนอาจจะแบบ เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่กินไวน์วน Energy คือแค่ไป อ่ะ แช่บ่อบ้าง ไปรับ Energy ทุกๆ หก ชั่วโมงบ้างก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการคุ้มที่สุดก็คงจะต้องดูช่องนี้แหละครับ อ่า ถ้าอันนี้ก็จะมีตัวเนี้ยนะครับ แต่มัน tier สี่เลยนะ ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็กำไรก็โอเคอยู่ แล้วก็ตัวนี้ผมจะไม่ ไม่พูดถึงไอ้ตัวที่มันเป็นกล่องเป็น เป็นกระเป๋าแบบนี้นะ นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ถือว่าเป็นไอเทมที่ ที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ ตัวนี้โอเค ตัวนี้ แปด กว่า ถือว่า ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็น มันเป็นพื้นอะเนาะ เพราะฉะนั้นผมว่าไม่ ไม่อยากให้มาโฟกัสตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ งั้นเราไปดูตัว Business คือ Business เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นพวกไวน์ พวกอาหาร พวกอะไรที่มันให้ Energy พวกนี้มันจะทำค่อนข้างที่จะ เอ่อ จำกัดนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการส่งออเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ ตรงนี้ก็เลยตัดไปด้วย ไปดูที่ Cooking Cooking เนี่ยน่าสนใจ เราจะสังเกตเห็นว่ามันเขียวเยอะเลยนะครับ แต่ว่าไอตัวที่มันจะคุ้มที่สุดเนี่ย มันดันไม่ ไม่เจอ มันดันมาเจอตรงนี้ นี่ ตัวนี้เป็น Cover Fruit Jam เนี่ย หก กว่า แล้วก็ตัวนี้ Cover Fruit Pie ที่ทำอยู่เนี่ยก็คือตัวนี้ แล้วก็ เอ่อ อ่ะ Tato Hash ก็โอเคครับ หก กว่าเหมือนกันนะครับ tier สอง หลังจากนั้นกระโดดข้ามไป tier สามเลยครับ มันชักพายนะครับ นาปิคอตแจมเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ได้อยู่ อันนี้ถือว่าโอเคครับ อันนี้ผมไม่คิดนะ Elite Sto Sto Kit เนี่ย อันเนี้ยไม่เอา อันไหนอีก ประมาณนี้ครับ มีแค่ประมาณนี้นะครับ โอเค มันก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะ ช่วงนี้นะครับ ก็ทำอะไรคุ้มสุดก็ตามที่ที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ